สวัสดีครับ พบกับ Wimol Watch dot com อีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Seiko อีกเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งผมเพิ่งได้วันนี้เลยนะครับ วันนี้มีชื่อรุ่นว่า SRP เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เค หนึ่ง ซึ่งก็สวยเอาเรื่องเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูด้วยกันนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่อง ก็เป็นกล่อง Seiko กล่องกระดาษสีขาวเหมือนเดิมนะครับผม ตอนเราซื้อเขาก็จะให้กล่องแบบนี้มานะครับผม อยู่ในถุง Seiko นะครับ เราก็แกะออกมานะครับ ด้านข้างนี้นะครับผม มันก็จะใส่สามนี่นะครับผม สามสิ่งนี้นะครับ นี่ อย่างแรกเลยก็จะมีซองใส่ใบประกันนะครับผม ตรงนี้จะเรียกเป็นคู่มือ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นใบประกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบประกันของ Seiko เวลาเราซื้อนาฬิกาทุกครั้งนะครับผม เขาก็จะกรอก อ่า serial number ของนาฬิกาไปนะครับผม มีหกตัวนะครับ แล้วก็เคสหมายถึงว่าตัวรุ่น ตัวถังแล้วก็รุ่นรหัสไปนะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะลงวันวันที่ให้เรียบร้อยนะครับผม ถ้าซื้อจากร้านไหน ถ้าซื้อจากร้านผมก็จะลงชื่อร้านผม แล้วก็ปั๊มวันที่ ปั๊มชื่อร้านนะครับ ตัวนี้มีมีอายุรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับผม เข้าสู่ได้ทั่วโลกนะครับ อันนี้คือในส่วนของใบประกันนะครับผม โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สองสีน้ำเงินเลขสีน้ำเงิน ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นคู่มือของเครื่อง Seiko นะครับ หมายถึงว่า อ่า หมายถึงว่า SRP เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตัวเนี้ยตองเจ็ดเลยนะครับ ก็จะเป็น ซี อาร์ สามหก นะครับผม ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้หลายรุ่นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งรายละเอียด การดึง การเซต อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคู่มือให้ ไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ มีภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ยกเว้นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เขาจะมีผ้า Seiko แถมให้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผ้าก็ถ้าเกิดซื้อกับทาง Seiko ตอนนี้เขาก็จะไม่แถมผ้าแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดซื้อกับผม ผมก็จะมีผ้าให้อยู่นะครับ โอเคครับ สามอย่างนะครับผม ต่อไปเราไปดูตัวนาฬิกากันเลยนี่นะครับ กล่อง Seiko นะครับ เป็นกล่องกระดาษสีขาวธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับ เรียบๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือสีเงินนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะเจอนาฬิกาของเราเลย นี่ไง ภูมิใจเสนอเลยตัวนี้ เป็น เอส อาร์ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม เค หนึ่ง ตัวนี้เป็น Prospect นะครับ Diver นะครับผม สองร้อย เมตร อ่า บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ผมขอพูดถึง Prospect เล็กน้อยนะครับ Prospect ก็ย่อมาจาก อ่า ยังไงดีอะ ชื่อมันยาว เอางี้ดีกว่า ง่ายๆก็คือว่า Prospect เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาเฉพาะรุ่น อ่า เฉพาะทางนะครับ หมายถึงว่ามันก็จะมีทั้งอากาศ ทั้งน้ำ ทั้งป่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Diver เกี่ยวกับการกันน้ำนะครับ กันน้ำลึกเป็นพิเศษนะครับ Prospect นะครับ ก็จะมี Prospect ให้ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมได้รับแล้วก็แบบรู้สึกแบบ เออ ไว้ต้องเอามาให้เพื่อนๆดู เพราะว่ารุ่นนี้แบบสวยเหมือนกันเลยนะครับผม ถือว่ามัน มันโอเคเลยล่ะ มันสวยเลยล่ะ คือเห็นปุ๊บก็คือชอบอะ <laughs> นี่นะครับผม ตัวนี้ เอส อาร์ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม คุณ คุณสมบัติโดย โดยหลักๆของมันก็คือกันน้ำลึก สองร้อย เมตร เม็ดมะยมนะครับ เป็นเม็ดเกลียวนะครับผม เม็ดเกลียวหมายถึงว่าเวลาก่อนเราจะตั้งเวลาหรือว่าเราจะทำอะไรเนี่ยครับ ต้องคลายเกลียวออกก่อน แล้วค่อยหมุน แล้วค่อยดึงออกสองล็อกนะครับ อย่าดึงเลยนะครับ ยังไงก็ดึงไม่ออก ถ้าดึงออกก็ถือว่า เรียบร้อย เสีย มันต้องคลายเกลียวเกลียวออกก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะปุ๊บ นี่นะครับ เนี่ยครับ มันจะ มันจะ มันจะโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยดึงออกมา ล็อกแรกตั้งวันวันที่ เห็นไหมครับ นี่เป็นวัน ถ้าอีก อีกรอบนึงก็เป็นวันที่ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดดึง ดึงล็อกหนึ่งปุ๊บ ก็จะกลายเป็นตั้งเข็ม นี่ นี่นะครับ เข็มรุ่นนี้แบบว่า โคนมันจะใหญ่ แล้วก็ตัวมันจะเรียวหน่อยนะครับ ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ อ้วนๆหน่อย เห็นกลางคืนเห็นในน้ำนี่ชัดมากๆเลยนะครับ Lumibrite รุ่นนี้นะครับ แล้ววิธีการสมมติเวลาตอนนี้โอเคละ เราก็กดลงไป เห็นไหมครับ มันจะกดได้แล้วเราก็กดลงไป กดลงไปแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนตามเข็มนะครับ หมุนเลย เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะแน่น ทุกครั้งนะครับต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่งั้น มันก็จะไม่กันน้ำความชื้นอะไรต่างๆ มันก็จะสามารถเข้าได้นะครับผมตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับ ผมหมายถึงนาฬิกาเม็ดเกลียวทุกยี่ห้อเลยนะครับผมถ้าไม่เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้าปัดอย่างที่บอกตรงนี้เป็น Prospex ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว X นะครับ นี่ตัว X แล้วก็เขียนว่า Diver สองร้อย เมตรนะครับ ขอบหมุนได้นะครับผมจับเอาไว้จับเวลานะครับผม นี่หมุนได้รอบเดียวนะครับทวนเข็ม โอเค ตัวนี้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เป็นรุ่นสายยางซิลิโคนนะครับ ซึ่งไม่หนักเลย เนี่ยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นสายซิลิโคนนะครับผม แล้วก็ตรงยังไงอะ ตรงนี้นะครับผม ตรงห่วงมันนะครับ ทำจากสแตนเลสนะครับ สแกนคำว่า Seiko นะครับผม แล้วก็เป็นห่วงเหล็ก นะครับ หูสายเป็นแบบสแตนเลสนะครับ สแกนคำว่า Seiko เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จุดสำคัญรุ่นนี้ก็คือ ด้านหลังนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะครับผม มันจะมีลาย มันจะมีลายยุกยุกยิกยิกยุกยิกยิกยิกนิดหน่อย ครับผม เอามันคล้ายๆว่ามันเอาไว้กันลื่น เอาให้มันอยู่กับแขนเราอะครับ มันจะไม่หลุดไปไหน มันจะเหนียวติด แล้วตัวนี้ก็ ไม่ดูดเหงื่อนะครับผม ยางตัวนี้จะไม่ดูดเหงื่อ ยางตัวนี้เป็นซิลิโคนนิ่มมากๆเลยนะครับ นิ่มแบบว่านิ่มนิ่มแบบสุดๆเลยอะ ซึ่งแบบมันอ่อนมากอะครับ มันเหมาะกับแบบคนแบบลุยๆหน่อย เหงื่อเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าโอเคเลยรุ่นนี้นะครับ ใส่เล่นๆ ใส่สบายๆ ก็โอเคครับรุ่นนี้ ฝาหลังนะครับ เรามาดูฝาหลัง ฝาหลังเป็นแบบฝาทึบนะครับ เป็นเกลียว แน่นอนต้องเป็นเกลียว เพราะว่ามันจะกันน้ำได้ดีกว่าแบบฝาอัดนะครับ ตัวนี้ก็จะสแกนคำว่าเห็นไหมครับ Diver สองร้อย เมตรนะครับ นี่รหัสแปดตัวตรงนี้นะครับ สำคัญนะครับ เวลาเราจะถามชื่อ เราจะบอกชื่อรุ่น หรือว่าเราอยากจะบอกเจาะจงบางที เอส อาร์ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันยังไม่แบบ ไม่ละเอียดพอ แล้วเขาเขาก็จะบอกว่า S สี่ อาร์ สามหก คือเครื่องตัวนี้ อาร์ ศูนย์ สี่ วาย ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข ของเครื่องรุ่นนี้ครับ คือมันจะเจาะจงกว่านี้ เวลาเราสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นความรู้ไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมฝาหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข serial หกหลักนะครับ มีทั้งตัวหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวตัวเลขนะครับ ตัวนี้ก็จะบ่งบอก แต่ละเรือนก็จะผลิตออกมาไม่ซ้ำกันนะครับ ตัวเลขฝาหลังตรงนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย ดูกันใกล้ๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่าพี่น้องของมันนะครับผมที่จะมาพร้อมกันคล้ายๆกันนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผมรหัสนะครับผมเป็นหน้าเป๊ปซี่ขอบเป็นเป๊ปซี่นะครับ เป็นแบบนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แค่ขอบเป็นเป๊ปซี่แค่นั้นเอง นี่ นะครับ แต่ผมว่าหน้าดำสวยกว่า มันก็แล้วแต่ชอบเนาะ นี่นี่คือฝาแฝดมันเลย สายทุกอย่างเหมือนกันหมด นี่ อันนี้เป็นแบบเป๊ปซี่ อีกรุ่นหนึ่ง เป็นพี่ของมัน ตัวนี้จะเป็นคนที่ชอบแบบ ใส่แบบหนักๆหน่อยเรือนเหล็กอะไรเงี้ย ใส่แล้วแบบ เออออกการออกงานหน่อย หรือว่ายังไงก็จะมีเรือนเหล็ก ตัวนี้ทำออกมาเป็นขอบสีน้ำเงินนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าทำออกมาเป็น เป็นเหล็ก นะครับ เป็นแบบ เป็นแบบ บานพับสองชั้นนะครับ เปิดแล้วก็บีบนะครับ นี่ และเหล็กจะถูกจะแพงกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบ Lumibrite ทั้งสองเรือนนะครับ กับเรือนยะสายสายซิลิโคนกับเรือนเหล็กตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Lumibrite นะครับ แบบว่าอย่างสว่างเลยไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ ชัดมาก คือมันเป็น diver มันต้องแบบ ใต้น้ำนี่คือไม่ต้องกลัวครับผม คือมันเห็นชัดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Lumibrite ของมันนะครับ เข็มวินาทีไม่ไม่แสดง อ่า ไม่มี ไม่มี Lumibrite ตรงปลายเข็ม มันจะมีอยู่ตรงตูดมันนี่นะครับ เห็นไหมเป็นจุดๆนี่นะครับ นี่นะครับ จุดๆกลมๆ ก็ถือว่าสวยดีนะครับผม เหมาะซื้อใส่เองนะครับ <laughs> หรือว่าใครจะซื้อให้ใครก็ได้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็เป็น SRP เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ หน้าดำนะครับ ตัวนี้เป็น SRP เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่ง SRP เจ็ดเจ็ดสาม นะครับ เป็นเรือนเหล็กนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงให้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูราคา แล้วก็คุณสมบัติที่ผมพูดเพิ่งพูดไปแล้วหลักๆได้ด้านล่างเลยนะครับ อาจจะละเอียดกว่านี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถมีลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับ มีปัญหาอะไรสามารถไลน์มาคุยกันหรือว่า Facebook มาคุยกันได้เลยนะครับ ตอบทันทีนะครับ ทันทีที่เห็นนะครับ <laughs> โอเค หรือว่าเพื่อนๆจะโทรมาถามมาคุยรุ่นอื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะถามเกี่ยวกับการส่งซ่อมนาฬิกานะครับผม ก็ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอฝากรุ่นทั้งสามรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับผม รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับ สามารถคลิกดูด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ